จานนี้จะเป็นหนึ่งในจานโปรดของกบเลยนะ กบชอบกินปู อันนี้คือ กรรเชียงปูผัดผงกะหรี่ กรรเชียงเน้นๆ ไม่ต้องเสียเวลาแกะ ทำง่ายๆ เริ่มต้นนะคะ เราก็ ผสม นะนมข้นจืดนะไข่ไก่ ผงกะหรี่นะคะ แล้วก็ น้ำพริกเผาเข้าด้วยกันกบใส่ซอสหอยนางรมกับซีอิ๊วขาวเข้าไปด้วย คนให้ละลายเลยนะ คนให้ น้ำพริกเผาอะแตกตัวเป็นก้อน นะคะ แตกตัวชุบๆละลายเข้าด้วยกันเป็นครีมเลย แล้วเราก็ตั้งกระทะ ผัดกระเทียมสับนะคะ กับหอมใหญ่ซอยนิดนึงให้พอนิ่มๆ พอสลดตัว แล้วก็ใส่เจ้านมผสมเนี่ยที่เราผสมไว้เนี่ยลงไปนะคะ ผัดอย่างรวดเร็ว มันจะเริ่มข้นตัวขึ้น เกาะตัวข้นขึ้นนะคะพอเริ่มข้นตัวขึ้นปุ๊บหรี่ไฟทันทีนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ขึ้นฉ่ายนะ ปู แล้วก็พริกแดงเส้น เคล้าเบามือ เพราะว่ากรรเชียงปูเนี่ยมันสุกมาอยู่แล้วนะ เบาๆมือเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวปูจะแตกแล้วก็ผักจะไม่เขียว ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ นี่กันปูกิ้งใหญ่ๆอย่างนี้นะ คือ กรรเชียงปูเนี่ยกบได้มาจากร้านสุดทางรักนะคะ เขาจะมีแพของเขาเองแหละ เขามีเรือด้วยมีแพด้วย และนางก็มีเหมือน แช่แข็งอะไรด้วยอย่างเงี้ย พอเขาได้มาปุ๊บเขาก็แปรรูปอย่างเงี้ยเขาก็นึ่งมาให้เสร็จเรียบร้อยแกะมาให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็แช่แข็งส่งทั่วประเทศเวลาเราทานเราก็แค่เอามา defrost นะคะ ก็เรียบร้อยก็ทานได้ ง่ายๆเลย เนาะแล้วของมันก็จะสดด้วย นะ รสชาตินะ ผักก็มันมีความ กรุบๆนิดนึง นะคะไม่ นั่นจนเหี่ยว ไม่สุกจนเหี่ยว เนื้อปูหวานมาก กบชอบกินปูอ่ะนะคะลองเรียอย่างนี้นะ มันไม่ต้องแกะไง ง่ายง่ายทานง่ายๆเลย ชอบ หยุดไม่ได้แล้ว มันจะมีความ หอมน้ำพริกเผา หอมผงกะหรี่ หวานของน้ำพริกเผา แล้วมีความเค็มอ่อนๆ เผ็ดน้อยมาก ไม่แทบจะไม่เผ็ดเลย หวานไข่ด้วย เฮ้ยอร่อยมากๆ อร่อยที่สุดในจักรวาลเลย ใครทำเนี่ย